สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tax Talk Biz Focus นะครับซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจธุรกิจการลงทุนและภาษีนะครับ รายการนี้จะออกเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งทาง TNN ช่อง 2 นะครับ วันนี้เราจะไปพบกับ อธิบดีกรมสรรพากรซึ่งก็ถือว่าเป็นวิทยากรประจำของรายการนี้ที่มาให้ความรู้ทางด้านภาษีแล้วก็ให้ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ วันนี้คงจะอยากจะคุยกับท่านอธิบดีในฐานะที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานที่สำคัญของประเทศ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาปรับปรุงหน่วยงานนี้ให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างๆในส่วนของการบริหารงานเนี่ยท่านมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ อาทิตย์แรกก็พยายามที่จะปรับระบบก่อน สิ่งแรกที่เห็นคือการบริหารงานแบบราชการเกือบทุกแห่ง
ครับ
ก็บริหารแบบเป็นแท่ง
ครับ
แท่งก็คือว่าแบ่งหน้าที่งานกันเช่นสมมุติว่าถ้ามีรองอธิบดี4คนแต่ละคนก็คุมคนละด้าน
ครับ
ด้านนี้ด้านนโยบายด้านนี้กฎหมายด้านนี้บัญชีด้านนี้ไอทีสมมุติ
ครับ
แล้วก็แต่ละคนก็จะมีอาณาจักรของตนเอง แต่ระบบงานจริงๆแล้วมันต้องเชื่อมโยง
ครับ
ทุกสำนัก ทุกรูปแบบเข้าด้วยกัน ก็คือขาดการประสานงานในแนวนอน งานหลายๆชิ้นเนี่ยจึงแค่เสร็จแต่ไม่สำเร็จ
ครับ
ผมก็มาในอาทิตย์แรกผมก็ตั้งผมเรียกว่าเรือธง
ครับ
อีก18ลำดูแลแต่ละด้านเช่น
ครับ
ด้านของบุคลากรตั้งแต่ต้นจนจบ ด้านของ IT ตั้งแต่วิธีคิดการเขียนซอฟต์แวร์การเอาเข้าเครื่องไป user เป็นผู้ใช้ต่างๆเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอคือหลายครั้งเช่นนโยบายคิดเสนอรองนโยบายมาลองกฎหมายเขียนเสนอรองกฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าเขียนกฎหมายเสร็จแล้วไม่เคยผ่านไปกลับไปลองนโยบาย
ครับ
ก็เขียนกฎหมายไม่ตรงนโยบายก็มี ออกไปแล้วคอมพิวเตอร์ตามไม่ทันก็มี
ครับ
ระเบียบเขียนตามไม่ทันก็มี ออกกฎหมายไปแล้วจะแก้พรุ่งนี้ก็ขายหน้ารอไว้อีกสักพักก็แก้พอแก้ตอนหลังวับยากขึ้นอีกยุ่งกันอีก
ครับ ก็ยิ่งเกิดความล่าช้าใหญ่
เปิดปัญหาตามอย่างอื่นตามมาอีก นั้นทำไงให้ขบวนการดูแลในต้นจนจบในแต่ละเรื่องได้
ครับ
ก็เกิดเรือธงแน่นอนอีก18ลำ ก็เรียกว่า
ซึ่งตอนนี้ตั้งขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ก็เรียกการบริหารแบบแมทริก นะครับก็มีแนวนอนแนวนอนแนวตั้งแต่ละเรือธงนั้นก็ไปคิดแผนงานมาว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
มีแผนแล้วก็คุมจากไมล์สโตนจากตัววัดว่าเป็นไปตามแผนไหม
ครับ
อันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งก็เจอปัญหาทางปฏิบัติคือพอตั้งกันนอนชนกันปั๊บ ใครใหญ่กว่าใคร
ครับ
มันมีจุดตัดของแมทริกก็ต้องมีคณะผู้บริหารระดับสูงคอยตัดสินว่าเรื่องนี้ใครรับผิดชอบไป
ฮะ ครับ
เพื่อให้มีความเป็นเจ้าของแต่เรื่องอย่างชัดเจน
ครับ
เราก็ได้ตามจากตัวเจ้าของได้ว่าเรื่องนี้ถึงไหนแล้วคืบหน้าไหม
ครับ
นะครับมีตัววัดที่เราชี้วัดได้ พอระบบงานผ่านไป ก็ไปดูเรื่องของระบบคน ดูแลคนตั้งแต่ ลูกของเขาตัวเขาจนเขาเกษียณไป
ครับ
ชีวิตราชการนะอาจารย์นะสิ่งที่เขามุ่งหวังมากที่สุดคืออนาคตที่ดี
ครับ
ความก้าวหน้าแข่งขันกันมาก บางคนถึงขนาด โอ้บัตรสนเท่บางคนถึงขนาดใต้โต๊ะอะไรสารพัดเพื่อจะก้าวหน้านี่คือปัญหาของคน
ครับ
ยิ่งการบริหารองค์กรยิ่งใหญ่มากปัญหาเรื่องคนยิ่งเยอะ
ครับ
และจะเป็นปัญหาใหญ่กว่าทุกเรื่อง
แต่เราก็ให้ความสำคัญกับระบบคุณธรรมถูกไหมฮะคือ
ทำยังไงให้คุณธรรมมันเกิด
เอาคนที่คนมีความรู้ความสามารถมีอาวุโสขึ้นมาบริหารใช่ไหม
ตรงนี้ผมใช้คำว่ารักคำเดียวอาจารย์
รัก
รักคำเดียว คือถ้าเรารักลูกน้องเหมือนลูกบวกน้องเนี่ย
ครับ
คำตอบจะมาเองว่าจะบริหารเขายังไง
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่แค่ว่าครอบครัวนี้ใหญ่หน่อย 20,000 กว่าคน
ครับ
ทำไงให้ลูกทุกคนเนี่ยเห็นว่าเราเป็นธรรมพอ กับให้ความรักกับทุกคนอย่างเป็นธรรม
คือความเป็นธรรมนี่สำคัญ
นี่สำคัญ นะครับไม่ให้ลูกแต่ละคนเห็นว่าเราลำเอียงนี่คือคุณธรรมอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ให้ลูกที่แข็งแรงที่สุดดูแลลูกที่อ่อนแอได้ยังไง
ครับ
นะครับนี่คือการจัดเรื่องคน เข้าไปดูตั้งแต่ว่ามีกิจกรรมสำหรับลูกๆของเขา คือต้องทำตรงนี้เป็นบ้านก่อน
ครับ
ผมก็ไปดูแต่ว่าลูกๆของเขาเนี่ยอย่างเช่นช่วงปิดเทอมเนี่ยนะครับ
ฮะ
มาเดินอยู่ตามโต๊ะเนี่ย บางทีก็นอนอยู่ตามพื้นข้างโต๊ะเนี่ย
ฮะ
พ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีสมาธิทำงานเป็นห่วงลูกบ้างนะครับเอาไว้บ้านก็ไม่มีใครดูแล
ฮะ ครับ
ผมก็ต้องทำกิจกรรมที่กรมสรรพากร มีแต่สอนวาดภาพสอนคณิตศาสตร์สอนเทควันโด
อืม
นะครับและกำลัง survey ว่ามีความต้องการไหมในเรื่องของการ ห้องสำหรับให้นมสำหรับแม่ลูกอ่อน
อืม
ห้องสำหรับเลี้ยงดู เด็กอ่อน
ดูแลลูกๆเขา
นะครับ ให้เขามีความสุขว่านี่คือบ้านนะครับจริงๆในที่ทำงานมีเด็กๆวิ่งบ้างมันก็มีความอบอุ่นดีเป็นบ้านดี
อืม ครับ
ดูแลลูกแล้วมาดูแลตัวเขา
ครับ
เขาจะมีความสุขมี career path ที่ชัดเจนจะทำยังไงจะเขียน career path กันอย่างไร
ครับ
นะครับ แล้วการยกย้ายแต่งตั้งทำไงถึงจะให้เขาเห็นว่านี่คือสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้วเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ จนกระทั่งมองไปว่าถ้าถึงเวลาที่เขาเกษียณจะทำยังไง
ครับ
นะครับ ผมก็เตรียมทำอนาคตไว้เขาเช่นNew TA ก็เป็นเรื่องของ การเป็นผู้สอบภาษี
ครับ
อนาคตคนที่เคยเป็นสรรพากรและผ่านงานมาพอสมควรแล้วผ่านการอบรมของเราพอสมควรแล้วเนี่ยเกษียณไป ยังเป็นผู้สอบภาษีได้
คือไปประกอบอาชีพอิสระได้สามารถมีรายได้ได้
ใช่ครับ แล้วก็สมมุติว่าบริษัทของอาจารย์เนี่ยอยากจะ ใช้บริการผู้สอบภาษีนะครับก็ใช้ได้แต่ถามว่าทำไมจะใช้เป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นไหม
ครับ ครับ
ก็บอกไม่ได้บังคับ ถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้นะครับโดยที่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายบ้างในการใช้แต่ว่าเมื่อมีคนช่วยกรองและระดับหนึ่งเนี่ยกรมก็กรองน้อยลง
ครับ
เพราะเรามีมืออาชีพกรองแล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วเขาก็เป็นข้าราชการเก่า
เขาก็มีความรักในกรมสรรพากรอยู่แล้วมีความรับผิดชอบอยู่แล้วมีสังคมอยู่แล้วนะครับเขาก็จะดูแลลูกค้าเราอย่างดี
ฉะนั้นก็คงรับผิดชอบต่อส่วนรวม
พอมีการดูแลอย่างดีมาถึงผมก็ดูแลได้น้อยลงเพราะว่ามีคนกรองแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนคนที่ไม่มีคนกรองก็ดูปกติเพราะมันยังไม่ผ่านการกรองอะไรเลย
ฮะ
นะครับผมก็เชื่อว่าจะมีคนใช้บริการกรองตัวนี้ในการกรองก่อนที่จะมาถึงผมนะครับ
มากขึ้น
เพราะว่าจริงๆแล้วผู้เสียภาษีหลายคนก็อยากจะเจอ คนกลางมากกว่าเจอสรรพากร
ฮะ
นะครับเมื่อมีการกรองมาอย่างดีแล้วก็ช่วยได้เยอะเพราะว่าข้าราชการบางคนเนี่ยอยู่จนเกษียณนะอาจารย์ยังเก็บเงินไม่ได้เลย
ครับ ครับ
แล้วชีวิตที่เหลืออีก 20-30 ปีหลังเกษียณจะอยู่ยังไง
จะทำยังไงฮะ
บำเหน็จบำนาญที่ได้ก็ใช้หนี้หมด
ครับ
นะครับนั่นสิ่งที่เรามองตั้งแต่ลูกเขาตัวเขายันตัวเขาหลังเกษียณว่าอยู่อย่างไร
ฮะ
หลายคนยังนึกไม่ได้เลยว่าเขา เริ่มทำงานตอนอายุ20 กว่า
ครับ
ประมาณสัก 24-25 ทำงานไปจนเกษียณ35 ปี เดี๋ยวนี้คนอายุยืนขึ้นกว่าจะตายก็ 89-90 ปี
ครับ
หลังเกษียณอยู่อีก30 ปี
อืม
ช่วงทำงาน 35 ปี
ฮะ
ถ้าเราทำงาน1 ปีพี่อยู่2 ปีนะ
ครับ
แล้วเพื่อนๆเราที่หมดวันต่อวันนี่คืออะไร
ฮะ
หลังเกษียณอยู่ยังไง
อืม
ผมก็ต้องมองเผื่อใครเรียพัฒน์เขาในอนาคตว่า ถ้าเกษียณไปแล้วยังเก็บเงินไม่ได้เอากรมหาอาชีพ
นี่ก็ถือว่าเป็นการดูแลภายในหน่วยงานให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดให้เขาเหมือนบ้าน
เพื่อคนจะได้มีกำลังใจในการทำงาน
พอเขาไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เขาก็ทำงานได้เต็มที่
ฮะ
แล้วงานสรรพากรที่หนักมากหนักมากแล้วก็หลายคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัด
ครับ
แล้วต้องมาจ่ายค่าครองชีพในกรุงเทพ
อืม
นะครับก็ขอย้ายไปอยู่อบต.อบจ.เป็นแถวเลยเพราะนั่นใกล้บ้าน
ครับ อืม
ค่าใช้จ่ายถูกกว่า แล้วงานไม่หนักเท่านี้
ครับ
นะครับภารกิจของกรมสรรพากรหนักขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เราต้องรับผิดชอบภาษีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ารายได้จากกรมศุลกากรก็น้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
รายได้จากสรรพสามิตเนี่ยเวลาเราเปิดเสรีเนี่ย คนก็หิ้วไวน์หิ้วสุราข้ามประเทศกันเป็นว่าเล่น
ครับ
ก็คงได้ภาษีน้อยลง
อืม
นั้นถ้าอยากได้เงินเพิ่มขึ้นก็มาจากสรรพากร
ครับ
แต่การลงทุนในสรรพากรนั้นน้อยมาก
อืม
คนเราลดลงตลอด
เราวางแผนที่จะเพิ่มคนไหมในเมื่อภารกิจมันเพิ่มขึ้น
เราวางแผนแต่มันก็เป็นแค่แผนแล้วก็นิ่งเพราะว่า ราชการก็มายึดกติกาด้วยกันว่าต้องลดจำนวนข้าราชการลง
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นเอกชนจะคิดอีกแบบหนึ่งว่า
ฮะ
ตรงไหนเป็น cost center
ต้องดูที่หน่วยงาน
ตรงไหนเป็น profit center ใช่ครับ
อ่า
ถ้าตรงนี้เพิ่มแล้วได้ภาษีเพิ่มภาษีเพิ่มมาจ้างงานได้ตั้งเยอะแยะไปลงทุนให้ความสุขสบายประชาชนได้เยอะแยะเนี่ยลงทุนไหม
ครับ อืม
นะครับ บางคนบอกว่า ก็เอาไอทีไปแทนได้ไหม
ครับ
ปัญหาคือวันนี้ไอทีที่มาแทนก็ยังไม่มี
ครับ
ก็มีแต่ไอทีเก่าซึ่งก็ล้าสมัยไปเรื่อยๆนะครับ บางคนบอกว่าอ่ะงั้นสมมติให้ไอทีแล้วคนไม่ต้องให้ได้ไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นทฤษฎีทั่วไปง่ายๆแต่จริงมันไม่ใช่ใช้กันทุกอย่าง
ฮะ อืม
อย่างกรมสรรพากรเนี่ยสมมติว่าเราได้ไอทีมา แล้วเราก็ทำโปรแกรมต่างๆเอา Database เอาข้อมูลต่างๆเข้าเครื่องเสร็จเนี่ย
ครับ
ถามว่าพอเครื่องชี้เป้าว่าภาษีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเงินวิ่งหาเราเลยไหม
ครับต้องมีคนไปติดต่อไปประสานงานฮะ
เอาเอกสารมาตรวจเอกสารใช่ไม่ใช่ถึงจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้ควรจะได้เงิน
ครับ
นั้นไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าถ้า IT ดีคนน้อยลงใช้ได้กับบางเรื่อง
ครับ อืม
ทฤษฎีที่บอกว่าควรลดจำนวนข้าราชการลงเพราะเป็น cost center ของประเทศมันใช้กับบางเรื่อง
ครับ
เพราะตรงนี้มันคือ profit center ตรงนี้คือสิ่งที่พอชี้เป้าแล้วเนี่ยมันต้องเอาคนเอาเอกสารมา
ครับทีนี้ในแง่ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเห็นความสำเร็จ หรือความก้าวหน้าที่ชัดเจนพอสมควรนะครับข่าวที่ออกไป แต่ทางด้านในแง่ความรู้ภาษีของประชาชนเนี่ย ก็มีคน บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่ากรมเนี่ยหรือกระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่ได้สื่อสารหรือให้ความรู้มากพอเพราะบางทีไปกรอกยื่นแบบภาษีนี่ก็กรอกเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอันนี้เราจะมีแนวทางยังไงที่จะเสริมตรงนี้ให้ดี
อาจารย์ผมหัวตั้งแต่คนของกรมเองแล้วก็ผู้เสียภาษีทั้งสองด้านนะ
ครับ
ผมก็ทดสอบความรู้ของคนของกรมสรรพากรเนี่ยก็พบว่า
ครับ
เราให้ความรู้ที่ผ่านมาให้ผิดหรือเปล่า ให้ผิดหรือเปล่าคือ เราสอนกฎหมายภาษีเขาแต่เราไม่สอนหลักการที่อยู่เบื้องหลังกฎหมายภาษีเขา
ครับว่าเจตนารมณ์คืออะไร
คืออะไรแล้วก็ไปเล่นคำตีความแต่ละอักษรกันซึ่งมันไม่ใช่กฎหมายทุกมาตราจะเขียนได้นะครับมันจะต้องมีนโยบายอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะครับทีนี้พอไปอ่านในกฎหมายแล้วไม่รู้นโยบาย
ครับ
แล้วใช้การตีความเรื่องถึงไปซ้ายบ้างขวาบ้างมั่วไปหมด
ฮะ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ผมก็มุ่งเน้นที่จะให้ความรู้ในเชิงตรรกะวิธีคิดว่ามาตรานี้ออกมายังไงคิดมายังไงถึงเป็นอย่างนี้นั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือคนเป็น taxman ที่ดีเนี่ยเก่งภาษีเดียวไม่พอ
ครับ ครับ
ต้องแม่นธุรกิจ อาจารย์เดินมาหาผมว่าผมทำ swap
คือต้องเข้าใจกิจการนั้นๆหรือธุรกิจนั้นๆถูกไหมมันก็เก็บไม่ถูกเก็บภาษีไม่ถูกฮะ
ใช่ครับ ไม่ถูกฮะถามก็ตอบไม่ได้ตรวจก็ตรวจไม่ถูก
ฮะ ฮะ
ทำ swap ทำ cap ทำ future ทำ forward option swaption green shoe option เสียจริงไงครับ
ฮะฮะ
ไม่รู้อะ sorry I'm blur ก็ตอบไม่ได้ครับไม่มีทางตรวจก็ไม่ได้
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเลยนะที่เกิดขึ้นในภาคธุรกิจ
เกิดทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับมีคอร์สอบรมพวกนี้ให้เขาแล้วก็สร้างความเป็นเจ้าของคือ ownership แต่ละประเภทของธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นทีมที่เชี่ยวชาญเรื่อง ตราสารทางการเงินนี่เชี่ยวชาญด้านของธุรกรรม leasing เช่าซื้อนี่ธุรกรรมเกี่ยวเรื่องของ industrial ต่างๆเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแล้วก็ถามและตอบได้ตรวจก็แม่นยำไม่มีตรวจไหลมาตรฐานเพราะไม่รู้ธุรกิจ
ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยพอเจ้าที่ไม่แม่นธุรกิจเนี่ยผู้เสียภาษีมาถาม ถาม3ทีตอบ3แบบ
ครับ
เพราะว่า
คือไม่สามารถให้แนวทางที่ชัดเจนได้
ไม่รู้ว่าคืออะไร ของธุรกิจ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่แม่นภาษีนะครับ
ฮะ คือไม่เข้าใจธุรกิจ
ถูกต้องครับ
ก็เลยให้คำ
แล้วบางทีนักธุรกิจเล่าไม่หมด
ครับ
ผู้เสียภาษีมาหาเจ้าที่บอกว่า ช้างหน้าตาเอาหูไม่คำแบบแบนๆอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาก็บอกช้างแบนๆ
ครับ
เอาหางไม้คำก็ว่าหางยาวๆ
ครับ
ช้างในหางยาวๆอย่างเงี้ย
ฮะ
พอเห็นทั้งตัวบอกไม่ใช่มึงตอบผิดหมดเลย
ครับ
มันไม่แบนไม่ยาวมันมีทุกอย่าง
เรื่องนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็มาต่อกันในช่วงที่2ของรายการครับ
ช่วง Tax Talk สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ปาฏิหาริย์ อาจเกิดขึ้นได้ด้วยพลังความรู้ และด้วยความเชื่อมั่นในพลังนี้ปตท.จึงมุ่งมั่นนำความรู้สู่ชุมชน วันนี้ที่หมู่บ้านห้วยเขย่ง จังหวัดกาญจนบุรีและอีกหลายโครงการ ก็เริ่มสร้างชุมชนให้ยืนได้ด้วยตัวเอง เราเรียนรู้ร่วมกับชุมชนเพื่อสังคมไทยแข็งแรง
ช่วง Tax Talk สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับท่านอธิบดีครับ ที่ท่านอธิบายไปเนี่ยก็คือบางทีปัญหามันอยู่ที่ผู้ที่จะไปเก็บภาษีถูกไหมไม่เข้าใจธุรกิจ
ครับ
เราก็พยายามอบรมเจ้าหน้าที่ของเราแต่ทีนี้มันมีอีกด้านหนึ่งก็คือว่าทางด้านผู้เสียภาษีหรือธุรกิจเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ย